สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วเหล่านี้ดูเหมือนจะมีธาตุของแสงอยู่ภายในพวกเขาไม่กลัวความศักดิ์สิทธิ์ของเธอแสงศักดิ์สิทธิ์ของเธอไม่ได้ผลกับพวกเขามากนักและแม้ว่าเธอจะฆ่าพวกเขาเธอก็ไม่ได้เติมเต็มพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วประเภทแสงจริงๆงั้นเหรอ โครงกระดูกก่อตัวเป็นคลื่นลูกแรกเท่านั้นหลังจากที่พวกมันปรากฏตัว ร่างสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนก็เริ่มวิ่งออกมาจากประตูทหารม้าโครงกระดูกที่แข็งแกร่งขึ้นก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นบนเวทีแต่ละคนไม่ได้แข็งแกร่งแต่พวกมันแข็งแกร่งมากเมื่อรวมกันพวกมันไม่หยุดยั้งขณะที่พวกมันทั้งหมดพุ่งเข้าหาเย่กูยี่เย่กูยี่ยกดาบของเธอและวงแหวนวิญญาณที่สี่ของเธอก็ส่องประกายเธอยกปีกขึ้นก่อนจะฟาดลงอย่างแรงทันใดนั้นฐานของแสงศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มกระจายออกจากร่างกายของเธอ สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วที่เข้ามาถูกบดขยี้และเหวี่ยงกลับนี่คือทักษะการก่อตัวของจิตวิญญาณแสงศักดิ์สิทธิ์หากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วที่ล้อมรอบเธอไว้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วธรรมดากระบวนทัศน์ศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ของเธอจะทำลายล้างพวกมันอย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วประเภทแสงเหล่านี้ยากเกินกว่าจะรับมือได้ไม่เพียงแต่เธอไม่ได้รับการเติมเต็มพลังวิญญาณแต่สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วที่ถูกสังหารนั้นเป็นเพียงกองกำลังโครงกระดูกที่อยู่ด้านหน้าเท่านั้นสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วที่เหลือยังคงเดินหน้าต่อไปพวกเขาไม่ได้ถอยกลับเลยในขณะที่เย่กูยี่กำลังปลดปล่อยท่าสังหารของเธอเธอไม่ได้เติมพลังวิญญาณของเธอเธอเริ่มใจสั่นมากขึ้นเรื่อยๆใต้เวทีหนานกงหวันชมเชยว่าใช่ถังหวูจะต้องเป็นภาพบูศักดิ์สิทธิ์พูดผีที่มีธาตุศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถแม้แต่จะทำร้ายเขามันวิเศษเกินไป ยินดีด้วยรองผู้นำรองผู้นำรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งกับพฤติกรรมของหัวอยู่เฮา นี่เป็นการพัฒนาการที่น่าพอใจสำหรับเธออย่างแน่นอน ความจริงที่ว่าเขาสามารถบดขยี้คู่ต่อสู้ของเขาในทัวร์นาเมนต์นี้หมายความว่าโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่จำเป็นต้องล้มเลิกกับฝ่ายราชวงศ์และกองทัพและทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนยิ่งกว่านั้นการมีอยู่ของอัจฉริยะอย่างหัวหยูเฮาที่บ่งบอกถึงการสืบเชื้อสายของพระบุตรทำให้โบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งตอนนี้เจ้าเชื่อข้าหรือยังเสียงของหัวหยูเฮาดังขึ้นอีกครั้งในใจของเย่กูยี่ เย่กูยี่กัดฟันของเธอเชื่ออะไรเชื่อวิญญาจารย์ชั่วร้ายอย่างเจ้าใช่ไหม หัวหยูเฮาถอนหายใจเบาๆเจ้ายังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ถ้าข้าเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายจริงๆทำไมสิ่งมีชีวิตที่ถูกอัญเชิญของข้าไม่กลัวธาตุศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าถ้าข้าอยากจะทำร้ายเจ้าจริงๆข้าจะพูดเรื่องไร้สาระกับเจ้าอีกไหมดูนะขณะที่เขาพูดประตูโลกลึกลับขนาดไม่ฮือมาก็ใหญ่ขึ้นในทันใด ควบคู่ไปกับเสียงกระแทกลึกของม้าอัศวินร่างสูงเริ่มเดินขึ้นไปบนเวทีการแข่งขันอัศวินเหล่านี้สวมชุดเกราะสีเทามรณะและมีลูกแก้วไฟวิญญาณสีทองจางๆเต้นเป็นจังหวะในหมวกของพวกเขาม้าศึกที่พวกเขาขี่มีเพียงกระดูกแต่พวกมันมีขนาดใหญ่อย่างหาที่เปรียบไม่ได้และทิ้งร่องรอยไฟสีทองไว้ข้างหลังพวกเขาขณะที่พวกเขาเดินไปข้างหน้ามีอัศวินเพียง3คนเท่านั้นที่ปรากฏตัวแต่แรงกดดันแต่ละคนที่ปล่อยออกมานั้นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งมีชีวิตในโลกลึกลับที่ปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้มาก หลังจากที่อัศวินทั้ง3ปรากฏตัว พวกเขาก็ขี่ม้าไปใน3ทิศทางที่ต่างกันในทันทีราวกับว่าพวกเขาได้พบกับเจ้านายของพวกเขาแล้วสัตว์วิญญาณระดับต่ำที่ถูกอัญเชิญออกมาก่อนหน้านี้ก็เริ่มรวมตัวกันใน3ทิศทางเช่นกันทันทีหลังจากนั้นเหล่าสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วก็เริ่มมีระเบียบมากขึ้นเรื่อยๆภายใต้คำสั่งของอัศวินทั้ง3เป็นผลให้เย่กูยี่รู้สึกกดดันมากขึ้นในฐานะผู้ครอบครองวิญญาณยุทธการต่อสู้ทูตสวรรค์6ปีกเธอได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ชั่วร้ายมากกว่าใครๆโดยธรรมชาติแล้วเธอรู้ว่าสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วเหล่านี้คืออะไร สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วเหล่านี้คือสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วด้านมืดสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วด้านมืดที่มีพลังของจักรพรรดิวิญญาณโดยธรรมชาติเย่กูยี่จะไม่กลัวสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วด้านมืดแม้แต่คนเดียวเพราะด้วยตัวเธอเองเป็นจักรพรรดิวิญญาณเธอจึงมั่นใจในความสามารถของเธอในการชำระล้างพวกเขาโดยใช้ความสามารถของทูตสวรรค์6ปีกอย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วด้านมืด3คนได้ปรากฏตัวพร้อมกันพวกมันไม่เพียงแต่ทรงพลังเท่ากับจักรพรรดิวิญญาณเท่านั้นแต่พวกมันยังสามารถสั่งมีชีวิตที่ตายแล้วตัวอื่นๆจากประตูลึกลับเพื่อสร้างกองทัพที่แท้จริง ในความเป็นจริงด้วยความสามารถในปัจจุบันของหัวอยู่เฮาวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ไม่เหมือนใครที่เทพจอมเวทมรณะได้ทิ้งไว้ให้เขานั้นไม่ได้อ่อนแอไปกว่าความแข็งแกร่งที่รวมกันของวิญญาณยุทธการต่อสู้อีกสองดวงของเขาเหตุผลนั้นง่ายมากโลกลึกลับที่เทพจอมเวทมรณะปล่อยให้เขาเรียกออกมาอย่างสะดวกคือสิ่งหนึ่งแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือพลังวิญญาณอันทรงพลังของเขาในโลกที่เทพจอมเวทมรณะจากมาพลังวิญญาณเป็นปัจจัยหลักที่กำหนดความแข็งแกร่งของเวทมนต์ตลอดจนระยะเวลาที่สามารถใช้ได้ ในขณะที่ใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเทพจอมเวทมรณะความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาอยู่ที่ระดับมหาปราชญ์วิญญาณนอกจากนี้เขายังแข็งแกร่งพอๆกับมหาปราชญ์วิญญาณที่ชั่วร้ายในการใช้ความสามารถนี้นี่เป็นความสามารถที่หัวอยู่เฮ้าไม่สามารถใช้ที่สาธารณะได้แต่ที่เขาสามารถใช้ได้เพราะหัวอยู่เฮ้าเป็นถังโวในขณะนี้แม้แต่ผู้อาวุโสส่วนที่อยู่ห่างไกลก็ยังมึนงงผู้ชมที่มองดูน้อยกว่ามากเขายังไม่เข้าใจว่าหัวอยู่เฮ้าสามารถใช้ความสามารถของวิญญาจารย์ชั่วร้ายได้อย่างไรซึ่งเต็มไปด้วยธาตุแสงการแสดงออกของเย่กูยี่ดูน่าเกลียดมากขึ้นเมื่อมองดูเธอรู้สึกได้ชัดเจนว่าพลังวิญญาณของเธอกำลังหมดลงอย่างรวดเร็วขณะที่เธอฆ่าสิ่งมีชีวิตในประตูโลกลึกลับเหล่านี้หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป เธอจะต้องถูกบดขยี้ด้วยสัตว์วิญญาณจำนวนมากที่เธอสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายในการต่อสู้ตัวต่อตัว นอกจากนี้ยังมีคำถามที่ติดอยู่ในใจของเธอด้วยว่าทำไมสัตว์วิญญาณปีศาจเหล่านี้ถึงไม่กลัววิญญาณยุทธการต่อสู้อันศักดิ์สิทธิ์ของข้าไม่มีสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วโผล่ออกมาจากประตูลึกลับอีกต่อไปอย่างไรก็ตามแม้แต่คนที่เหลืออยู่บนเวทีก็ยังทำให้เธอตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายมาก สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วด้านมืดทั้งสามจ้องมองเธออย่างเย็นชาขณะที่เธอสั่งลูกน้องยิ่งกว่านั้นพวกเขาจะยิงไฟมรณะเป็นบางครั้งเพื่อชุบชีวิตสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วที่เธอได้ฆ่าไปแล้วมันเหมือนกับว่าเธอได้เข้าสู่วัฏจักรแห่งความตายและการเกิดใหม่ที่ไม่มีสิ้นสุดในเวลาเดียวกันคาถาลึกที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความลึกลับดังขึ้นอีกครั้ง คาถานี้ส่งตรงมาจากประตูลึกลับขนาดมหึมาซึ่งกำลังสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในขณะนี้ แสงสีเขียวอมทองจำนวนมากเริ่มฉายแสงรอบด้านและประตูลึกลับก็ขยายตัวอีกครั้งโดยไม่คาดคิด ดูท่าไม่ดีการแสดงออกของเย่กูยี่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเขาจะใช้การเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่งกว่านี้หรือไม่ เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถรอได้อีกต่อไป ในที่สุดเธอก็เริ่มเสียใจที่เปิดเผยทูตสวรรค์6ปีของเธอในวันนี้ อย่างไรก็ตามความเสียใจนี้คงอยู่เพียงชั่วครู่ก่อนจะจากไป ถ้าไม่ใช่เพราะพลังใจที่แข็งแกร่งของเธอ เธอคงไม่สามารถควบคุมทูตสวรรค์6ปีของเธอได้อย่างแน่นอน เย่กูยี่ยกดาบยาวในมือของเธออย่างทรนง ปล่อยเสียงหวีดแหลมออกมาขณะที่เธอทำเช่นนั้น ทันทีหลังจากนั้น ดาบ7ดาวก็ไหม้ทันที ดาบซึ่งทำมาจากโลหะหายากทั้งหมด เริ่มละลายอย่างกระทันหัน เนื่องจากพลังวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเย่กูยี่ยิ่งกว่านั้น แสงสีทองศักดิ์สิทธิ์ที่เธอเปล่งออกมา ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงทอง ลูกบอลแสงขนาดมหึมา ปรากฏขึ้นข้างหลังเธอ และปีกสีขาวบริสุทธิ์ของเธอก็เริ่มคลี่ออก อย่างไรก็ตามปีกคู่ใหม่นี้ไม่ได้สัมผัสได้เหมือนปีกก่อนหน้าของเธอ แต่กลับถูกสร้างจากแสงถึงกระนั้น สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วที่สร้างจากแสง ก็ยังเต็มไปด้วยความกลัวจนสั่นสะท้าน แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วด้านมืด ก็ยังอยู่ในสภาพเดียวกัน ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามต่อต้านมากแค่ไหนก็ตาม วงแหวนวิญญาณดวงที่6สีดำสนิทของเย่กูยี่ เริ่มลอยขึ้นเหนือเธออย่างช้าๆ ในระหว่างกระบวนการนี้ วงแหวนวิญญาณของเธอเริ่มปล่อยแสงสีแดงอมทองแบบเดียวกับที่ออกมาจากร่างกายของเธอ ก่อนที่จะล้อมรวมเข้ากับเธออย่างช้าๆ ดาบยาวที่หลอมละลายอยู่ในมือของเธอ และแสงที่ออกมาจากร่างของเธอก็ล้อมรวมกัน เป็นดาบขนาดมหึมายาวกว่า3 เมตร รู้สึกเหมือนแสงที่มาจากดาบสีแดงทองเล่มนี้ ต้องการที่จะเจาะผ่านสวรรค์และโลกด้วยตัวของมันเอง เย่กูยี่เคลื่อนไหว เธอก้าวไปข้างหน้ากลางอากาศและหมุนไปรอบๆ ทำให้ดาบขนาดใหญ่ในมือของเธอเคลื่อนไหวไปมา ปีกทูตสวรรค์ทั้งสี่ด้านหลังของเธอสั่นไหว ด้วยแสงทำให้เธอดูสวยงามมาก นี่เป็นทักษะวิญญาณที่6ของเธอที่เรียกว่า การเต้นรำของทูตสวรรค์6ปีก ด้วยอาศัยความแข็งแกร่งของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอ เย่กูยี่สามารถนำตัวเองไปสู่ระดับพลังที่ใกล้เคียงกับกายแท้วิญญาณยุทธของมหาปราชญ์วิญญาณในช่วงเวลาสั้นๆ ดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือของเธอกลายเป็นดาบอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์และสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วใดๆก็ตามที่สัมผัสกลายเป็นฝุ่นทันที สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วด้านมืดทั้งสามรวมกลุ่มอย่างรวดเร็วและพุ่งเข้าหาเธออย่างไม่เกรงกลัว อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับดาบอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ได้3 วินาทีก่อนที่จะถูกระเหยด้วยแสงที่น่าสะพรึงกลัว ด้านล่างเวที ราชทินานามพรหมยุทธ์จากโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์เริ่มแสดงสีหน้าตื่นตระหนก วิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ชั่วร้ายของพวกเขาเริ่มสั่นเล็กน้อย เนื่องจากเด็กสาวคนนี้ซึ่งไม่ใช่มหาปราชญ์วิญญาณ ไม่น่าแปลกใจเลยที่วิญญาณยุทธการต่อสู้ทูตสวรรค์6ปีก เป็นที่รู้จักในฐานะศัตรูตัวฉกาจที่สุดของพวกเขา นี่มันทรงพลังเกินไปแล้ว เมื่อเธอสังหารสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วด้านมืดคนสุดท้าย เย่กูยี่ก็กระพือปีกทั้งสี่บนหลังของเธออย่างดุเดือด แสงศักดิ์สิทธิ์จำนวนมหาศาลพุ่งออกมาจากร่างกายของเธอ และด้วยมือของเธอจับดาบของเธอ เธอกระโดดขึ้นไปในอากาศ แสงสีแดงทองจากดาบของเธอก็เต็มท้องฟ้า และเธอก็ทำการฟาดฟันอันทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ไปยังประตูแห่งโลกลึกลับขนาดมหึมา ใบหน้าที่อ่อนโยนของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ ในช่วงเวลานี้แสงในระยะ 50 เมตรรอบๆเย่กูยี่และประตูลึกลับเริ่มบิดเบี้ยวทำให้ทุกอย่างพร่ามัวไม่มีใครจากโลกภายนอกได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีมีเพียงเย่กูยี่เท่านั้นที่สามารถมองเห็นด้วยความประหลาดใจของเธอที่มีดวงตาสีทองขนาดมหึมาปรากฏขึ้นภายในประตูโลกลึกลับขนาดมหึมาหลังจากนั้นเธอรู้สึกว่าพลังอันทรงพลังได้กระแทกเข้ากับทะเลแห่งจิตวิญญาณที่เหนียวแน่นของเธอร่างกายที่เล็กกระทัดรัดของเธอสั่นสะท้านทำให้พละกำลังเกือบครึ่งที่มีอยู่ในการเต้นรำของทูตสวรรค์ของเธอหมดไปในทันทีร่างสีทองเดินเข้ามาหาเธอร่างนี้สง่างามอย่างยิ่งและสวยงามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้และเต็มไปด้วยแสงที่ไร้ขอบเขตไม่มีรัศมีมรณะปรากฏอยู่บนร่างสีทองนี้เลย ผมยาวของเธอพลิ้วไหวอยู่ด้านหลังของเธอและร่างกายสีทองบริสุทธิ์ของเธอก็ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยพลังชีวิตที่ไร้ขอบเขตนอกจากนี้เย่กูยี่ก็สัมผัสได้ถึงรัศมีศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากเธอโดยไม่คาดคิดนี้นี่เป็นรัศมีศักดิ์สิทธิ์ที่ค่อนข้างคล้ายกับเธอแต่ก็ดูจืดชืดไปมากเมื่อเทียบกับของเธอเองทันใดนั้นร่างสีทองก็พุ่งเข้าใส่เธอ รัศมีของเย่กูยี่สลายไปในทันทีในขณะนั้นในที่สุดเธอก็เชื่อหัวอยู่เฮา ไม่มีสิ่งใดที่หัวอยู่เฮาพูดก่อนหน้านี้มีผลกระทบต่อเธออย่างไรก็ตามมันเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะปลอมแปลงรัศมีศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะวิญญาจารย์ชั่วร้ายแม้แต่ร่องรอยเพียงเล็กน้อยก็สามารถผลิตได้โดยคนที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งเท่านั้นเสียงของหัวอยู่เฮาดังขึ้นอีกครั้งในหัวของเธอ เจ้ารู้สึกไหมเย่กูยี่พูดขึ้นว่าข้ารู้สึกและข้าก็เข้าใจแล้วหัวอยู่เฮาพูดขึ้นว่าดีมาก ทั้งสองสนทนาการในช่วงเวลาสั้นๆหลังจากนั้นเวทีก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แสงที่บิดเบี้ยวเดิมภายในเวทีก็ชัดเจนโซ่หนานับไม่ถ้วนติดอยู่กับเคียวแหลมคมพุ่งออกมาจากประตูลึกลับที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในทางกลับกันเย่กูยี่ผู้ทรงพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ตอนนี้กำลังลอยอยู่กลางอากาศร่างกายของเธอถูกปกคลุมด้วยแสงสีเทามรณะและรูม่านตาของเธอก็หมองคล้ำหลังของเธอไม่มีปีกสี่ปีกแล้วแต่มีปีกสองปีกโซ่และเคียวหนาแทงทะลุร่างกายของเธอขังเธอไว้แน่นด้วยโซ่ตรวนดูเหมือนว่าเธอจะสูญเสียจิตวิญญาณไปโดยสมบูรณ์และเลือดสดที่ไหลออกมาจากร่างกายของเธอก็ระเหยไปในอากาศสีเทาอมดำจำนวนนับไม่ถ้วนทันใดนั้นโซ่หนาทั้งหมดดึงกลับลากร่างของเธอเข้าไปในประตูโลกลึกลับที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ในที่สุดประตูโลกลึกลับก็ปิดลงอย่างไรก็ตามทันทีที่ประตูปิดดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนเป็นปากที่น่ากลัวซึ่งเริ่มเคี้ยวเสียงดังตอนนี้ทั้งสนามเงียบสนิทผู้คนจำนวนมากรู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่งและเริ่มมีเหงื่อออกรอยร้าวปรากฏขึ้นกลางอากาศและประตูโลกลึกลับก็หายไปอย่างเงียบๆท่ามกลางแสงระยิบระยับร่างโลหะ2 เมตรครึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นบนเวทีการแข่งขันอีกครั้งในขณะนี้เวทีเงียบสนิทร่างโลหะยืนขึ้นอย่างทรนงแต่ทุกคนที่มองมาที่เขารู้สึกราวกับว่าเขาเต็มไปด้วยรัศมีที่น่ากลัว พวกเขาอดไม่ได้ที่จะจ้องมองขณะที่มองมาที่เขาไม่กล้าสบตาเขาโดยตรงยิ่งกว่านั้นรูม่านตาในหน้ากากของเขาซึ่งเดิมมีแสงเรียบดีเป็นสีทองตอนนี้กลายเป็นสีแดงเลือด มีใครอีกไหมเสียงน่ากลัวดังออกมาจากหน้ากากของเขาเสียงนี้ช่างน่าขนลุกเยือกเย็นและมีแรงกดดันที่สามารถข่มขู่วิญญาณได้ ทั้งสนามเงียบกริบแม้แต่เย่อยู่หลินที่ลอยอยู่กลางอากาศก็ยังรู้สึกว่าใบหน้าของเขากระตุกแม้แต่ในความแข็งแกร่งของเขาเขาก็ตระหนักในทันใดว่ามีร่องรอยของความกลัวเกิดขึ้นในใจของเขาต่อเยาวชนที่หยั่งรู้คนนี้ เจ้าแห่งวิญญาจารย์ชั่วร้ายแท้จริงแล้วเขาเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายที่ทรงพลังจริงๆ ทำไมวิญญาจารย์อัจฉริยะอย่างเขาถึงเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายเย่อยู่หลินรู้สึกเจ็บปวดเนื่องจากการต่อสู้ภายในจิตใจของเขาแต่เขารู้ว่าบทพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่ยอมแพ้ในวิญญาจารย์ที่ชั่วร้ายเช่นนี้นอกจากนี้เขาไม่เต็มใจรับวิญญาจารย์ชั่วร้ายมาเป็นศิษย์ ทันใดนั้นเสียงปรบมือก็ดังขึ้น หัวอยู่เฮ้ามองไปที่แหล่งที่มาของเสียงนั้นและสิ่งที่เขาเห็นคือดวงตาสีเทาอมฟ้าคู่หนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยความรู้สึกที่สวยงามจากต่างโลกยิ่งกว่านั้นเจ้าของดวงตาคู่นี้เป็นรองผู้นำของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์หลังจากที่เธอเริ่มปรบมือผู้อาวุโสอีก4คนจากโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เริ่มปรบมือเคียงข้างเธอด้วยความร้อนแรงและความหลงไหล ฝูงชนในสนามแข่งขันที่มีขนาดใหญ่มากและมีเพียง 4-5 คนเท่านั้นที่ปรบมือเป็นภาพที่แปลกจริงๆอย่างไรก็ตามสิ่งนี้ปลุกจิตสำนึกของคนอื่นๆที่มีอยู่เขาได้รับชัยชนะถังวูซึ่งเป็นตัวแทนขององค์กรชั้นกลางชนะการแข่งขันวิศวกรวิญญาณแห่งเมืองรุ่งเรืองเย่อยู่หลินลงสู่พื้นบนเวทีการแข่งขันและมองไปที่หัวอยู่เฮ้าด้วยสายตาที่ซับซ้อนทันใดนั้นเขาก็รู้สึกอยากจะทิ้งเข็มศักดิ์สิทธิ์ตะวันจันทราบนท้องฟ้าเพื่อกำจัดชายผู้นี้ที่อยู่ตรงหน้าเขา บุคคลนี้เป็นวิศวกรวิญญาณอัจฉริยะและวิญญาจารย์ชั่วร้ายอัจฉริยะในยุคนี้จักรวาลจะสามารถควบคุมเขาได้อย่างแท้จริงในอนาคตหรือไม่ยิ่งกว่านั้นโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากเพียงใดในอนาคตด้วยอัจฉริยะเช่นเขาในรุ่นเยาวชนอย่างไรก็ตามเย่อยู่หลินไม่กล้าทำเช่นนั้นต่อหน้าราชทินานามพรหมยุทธ์ชั่วร้ายทั้งห้าที่จ้องมองเขาอย่างตั้งใจ สิ่งที่หัวอยู่เฮาได้เปิดเผยต่อผู้ทรงพลังต่างๆคือพรสวรรค์อย่างไรก็ตามยังคงมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างเขากับเราวิศวกรวิญญาณระดับ9และราชทินานามพรหมยุทธ์เมื่อมาถึงอำนาจกันนั้นเขาก็สามารถพึ่งพาความคิดของมวลชนและวิญญาจารย์ชั่วร้ายร่วมกับพลังใต้ดินทั้ง3เพื่อควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดวิญญาจารย์ชั่วร้ายได้กลายเป็นเกราะป้องกันของเขาแล้วรอยยิ้มที่ไม่แยแสเริ่มปรากฏบนใบหน้าใต้หน้ากากทองคำวันนี้มีเรื่องน่าประหลาดใจมากมายเกิดขึ้นหัวอยู่เฮายินดีเป็นอย่างยิ่งกับการแสดงของเขาในวันนี้ในที่สุดเขาก็รู้สึกราวกับว่าเขาเข้าใจความสามารถต่างๆที่เขามีอยู่อย่างแท้จริงท้ายที่สุดเขายังเป็นเด็กอยู่เขากำลังกรีดร้องในใจว่าข้าคือหัวอยู่เฮา ถังวูแห่งองค์กรชั้นกลางชนะในที่สุดสายตาที่ซับซ้อนของเย่อยู่หลินก็กลับมาเป็นปกติในขณะที่เขาประกาศผลการแข่งขันอย่างแข็งขันในทางกลับกันทันทีที่มีการประกาศผลนี้องค์กรชั้นสูงและองค์กรชั้นต้นซึ่งเดิมไม่พอใจในตอนแรกก็เงียบไปโดยสิ้นเชิงไม่มีใครกระโดดออกมาพูดอะไรกับผลการแข่งขันความสามารถของหัวอยู่เฮ้าจะไม่ทำให้พวกเขาหวาดกลัวได้อย่างไร พวกเขาไม่กลัวทั้งวูบนเวทีการแข่งขันพวกเขากลัวห้าวิญญาจารย์ชั่วร้ายที่น่าเกรงขามที่อยู่ด้านล่างเวทีซึ่งยืนอยู่ที่นั่นอย่างน่ากลัวพวกมันไม่ได้ปิดบังรัศมีอีกต่อไปแล้ววิญญาจารย์ชั่วร้ายที่ยังเด็กอยู่ช่างน่าสะพรึงกลัวมากเขาได้ปราบและสังหารหญิงสาวคนนั้นซึ่งมีวิญญาณยุทธการต่อสู้ทูตสวรรค์6ปีกและครอบครองธาตุศักดิ์สิทธิ์และกลืนเธอเข้าไปทั้งหมดหากเป็นกรณีนี้วิญญาจารย์ชั่วร้ายที่แข็งแกร่งกว่านี้จะมีความสามารถประเภทใดหัวอยู่เฮ้าพยักหน้าให้เย่อยู่หลินและพูดว่าข้าชนะแล้วโปรดให้รางวัลกับข้าด้วยท่านหัวหน้าผู้ตัดสิน เงาปรากฏขึ้นทีละข้างข้างหัวอยู่เฮ้า รองผู้นำของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้พาผู้อาวุโส4คนของเธอเข้าสู่เวทีการแข่งขันเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ